สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ต้อนรับเข้าสู่บูธกิจกรรมจากธนาคารกรุงไทยครับ Empower Better Life for Thai ติดปีกไทย สู่ความยั่งย
เย้
ื
วันนี้ค่ะเราจะมาติดปีกไทยสู่ความยั่งยืนกับกรุงไทย
น
กรุงไทย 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 โอ้โห
อ่ะฮะ
เพราะฉะนั้นค่ะ คุณขาทุกท่านขางานการเงินค่ะ ไม่ต้องคิดว่าเป็นเรื่องของงานน่าเบื่อ
ครับผม
วันนี้ค่ะนึกถึงงานการเงินนึกถึงธุรกรรมดีๆค่ะ มากันได้เลยนะคะ ที่กรุงไทยเพราะว่าใครที่สนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อที่อยู่อาศัย
ครับ อืม
สินเชื่อ Smart Money นะคะ เรามีให้ครบจบที่กรุงไทย เรามาเริ่มมาที่สินเชื่อที่อยู่อาศัยก่อนกันดีกว่า
ครับผมก็เดี๋ยวเราตามกันมาเลยนะครับ เราอยู่กันที่จังหวัดอุดรธานีนะ เพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาคอีสานของเรานะครับ ที่วันนี้คุณสามารถเข้ามาหาธุรกรรมดีๆ ได้ หาสิทธิพิเศษแล้วก็โปรโมชั่น เพราะว่าเราเริ่มต้นกันที่ทรัพย์สินพร้อมขายหรือว่า NPA นะครับ วันนี้เนี่ยเขามีไม่ว่าจะเป็นประเภทบ้านเดี่ยว
ค่ะ
ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโด หรือว่าที่ดินเปล่าก็สามารถเข้ามาชมกันได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใครที่บอกว่าอยากได้ทรัพย์สินพร้อมขายแบบนี้นะคะ มือสองแต่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะนะสามารถเข้ามาเลือกดูได้เลยค่ะ
อืม
วันนี้ค่ะเราจัดให้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ฟรีค่าธรรมเนียมในการประเมินนะคะแล้วก็กู้ได้สูงสุดยาวนานถึง
ครับผม
40 ป
โอ้โห
ี
คุ้มมากเลยอ่ะสักหน่อยไหมครับเนี่ยคุณเรนโบว์ซื้อให้หน่อย
โอ้โห
4 ล้านกว่าบาทเอง
ถูกต้องได้บ้านเดี่ยวด้วยนะคะมีทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
ฮะเราไปกันต่อเลยครับสำหรับอีกหนึ่งบูธของเรานะครับ นี่เลย ถ้าวันนี้คุณเข้ามาด้านในเนี่ยเราก็จะมีบูธของพี่ๆจากกรุงไทยแอคซ่าด้วยใครที่สนใจนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพนะครับ หรือว่าจะเป็นการเช็คดูความพร้อมต่างๆ เนี่ยร่างกายของเราก็ยังต้องมีการตรวจสุขภาพเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันไปนะคะ ที่คาราวานตรวจสุขภาพ แต่ขออนุญาตแวะกันก่อนค่ะ วันนี้
อ่ะฮะ
ใครอยากจะลงทุนนะคะ
เออ
บอกว่าโหช่วงนี้การลงทุนดีมาก มากันเลยที่กองทุนเคแทมทาราแรมแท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 
เออ
ม เคแทมค่ะ วันนี้ลงทุนนะคะกับกองทุนเคแทมค่ะนี่เลยของพรีเมียมจัดให
ครับ โอ้โห มีข้องพรีเมียมเยอะเลยนะครับ ก็เข้ามาชมกันได้เลยนะครับ เดินมากันต่อ บูธเราเนี่ยขนาดความกว้าง 75.9 เอเคอร์
โอ้ยกว้างเหลือเกินวันนี้ค่ะ
<laughs> ครับผม
ใครที่สนใจนะคะกับสินเชื่อต่างๆนะสินเชื่อนะคะ บ้านให้เงินคุณก็สามารถนำบ้านเนี่ยมาแปลงเป็นเงินสดได้
อ่ะฮะ
หรือว่าจะเป็นกรุงไทยนะสินเชื่อบ้านนะคะวันนี้ใครอยากจะกู้บ้านก็เรียนเชิญได้เลยนะคะก็สามารถกู้ได้ง่ายอนุมัติไวด้วย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำด้วย
ใช่แล้วครับ แล้วนี่คือเป็นของที่ระลึกของเรานะครับ จากกรุงไทยแอคซ่าใครที่เปิดกรมธรรม์ภายในงานนะครับ เราจะมีของที่ระลึกว่าจะเป็นแก้ว ร่มกระเป๋า shopping bag แล้วก็เครื่องพ่นไอน้ำแบบนี้ จัดใหญ่จัดเต็มเลยนะครับ สามารถเดินเข้ามาสอบถามพี่ๆได้ แล้ววันนี้เรามีบริการคาราวานตรวจสุขภาพฟรีไปเล
เย
ย
รักแท้รักที่อะไรกรุงไทยแอคซ่ามาตรวจกันที่เธอจ้าตรวจสุขภาพฟร
ฮิต อ่ะฮะ อ่ะฮะ <laughs> เกือบไม่ลงแล้วคุณผู้ชมนะ
ี วันนี้ค่ะเรามีคุณหมอนะคะจากทางโรงพยาบาลนะคะมาตรวจสุขภาพให้ด้วยค่ะวัดความดันโลหิตเจาะน้ำตาลปลายนิ้ว
ครับผม ครับ อ่าฮะแล้วก็วัดมวลกล้ามเนื้อวัดมวลไขมันต่างๆด้วยนะครับมาเช็คสุขภาพกันดีกว่าอย่าปล่อยให้ป่วยหรือว่าเป็นโรคขึ้นมาแล้วมาหาคุณหมอนะฮะคุณสามารถมาไว้วางใจกับทางกรุงไทยแอคซ่าได้เราจะดูแลทุกความสุขของคุณแล้วก็อยู่กับคุณแบบนี้นะดูแลคุณในทุกๆวันด้วยนะครับ
หรือ ถูกต้องค่ะวันนี้สามารถมาตรวจสุขภาพได้ฟรีแล้วก็อย่าลืมทำกรมธรรม์ดีๆกับกรุงไทยแอคซ่า
แล้วมาถึงอีกหนึ่งมุมของเรานะครับนั่นคือมุมของที่ระลึกครับวันนี้ใครที่เข้ามาทำธุรกรรมกับธนาคารกรุงไทยเนี่ยคุณจะรับของที่ระลึกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น
นี่เลยค่ะหมอนซุกมือน้องวายุโหน่ารักมากหรือว่าจะเป็นนะคะเซ็ตรักโลก
ครับ
นะแล้วก็กระเป๋าน้องวายุค่ะวันนี้ค่ะสินเชื่อต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านนะคะหรือว่าเปิดบัตรเครดิตต่างๆค่ะนะก็สามารถรับของพรีเมียมกันได้
ใช่แล้วครับและที่สำคัญเลยนะครับสำหรับการฟื้นฟูธุรกิจของเราเนี่ยก็มีสินเชื่อว่าจะเป็นกรุงไทยฟื้นฟูเพื่อธุรกิจด้วยหรือว่าจะเป็น SME Smart Shop แบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามาขอกู้ก็ได้และไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับเพราะคุณสามารถกู้ได้สูงสุดถึงหลักล้านบาทไปเล
โอ้โห
ย
มาสิมามาสิมามาสิมาอุดรจ้ามาที่กรุงไทย
อ่ะ ฮึด ฮึด <laughs> นะเราก็ยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายเลยนะครับก็อยู่ยาวๆกันไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคมนี้ใครมานอกจากพบการเงินหรือว่าธุรกรรมจากกรุงไทยแล้วยังพบความน่ารักจากเราสองคนอีกด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนึกถึงธุรกรรมการเงินดีๆนะคะนึกถึงธนาคาร
กรุงไทยกับกรุงไทย Empower Better Life for Thai ติดปีกไทยสู่ความยั่งยืน
ยั่งยื น